OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเปิดของฟรีนะครับผม ของฟรีที่ว่าก็คือตัว Standard นะ ตัว Standard นะตัว Standard โอเค ก็บางคนอ่ะมีเยอะ ผมว่าถ้าใครขยันเล่นอีเวนต์นะ บางคนอ่ะมีเยอะสำหรับ Standard 5 ดาวด้วยนะ 5 ดาวแต่เป็น Standard นะครับผม บางคนอาจจะมีเยอะนะเอาจริงมันก็มีประมาณ 6 อันแหละผมเปิดไปแล้วอันหนึ่งนะผมเปิดไปแล้วอันหนึ่งโอเค มาส่ง ID นะครับผมส่ง ID ส่ง ID นะสำหรับพวกนี้ข้อดีของมันก็คือมันสามารถขายได้นะถึงบางตัวจะใช้งานไม่ได้ก็เถอะ แต่ถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ยถ้าขายก็คือมันจะได้ EXP 10,000 หนึ่งอันก็ถือว่าคุ้มนะก็ถือว่าคุ้มนะก็ถือว่าคุ้มอยู่โกเหรอสเปนป่ะโอบลักนะครับผมโอบลักนะเนี่ยของฟรีถ้าขายเนี่ยได้เยอะนะถ้าขายถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมถือว่าคุ้มอยู่นะถ้าตีเป็นมูลค่าก็ตัวเท่าไหร่อ่ะเอาจริงถ้าเราไปซื้อมาเล่นเนี่ย มันหลักแสนแน่นอน มันหลักแสนแน่นอนนะครับผมโอบลักมันกี่แสนนะ2-3 แสนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ2-3 แสนแต่ถ้าขายเลยเนี่ย สิ่งที่เราจะได้ก็คือ EXP 10,000 EXP 10,000ถ้าตีเป็นมูลค่าก็คือ100,000 100,000 GP นะครับผม เนี่ยได้เงินมัน12,000แล้วก็ EXP 10,000นะถามว่าคุ้มไหมถ้าเทียบกับการซื้อมาขาย อยู่ที่คนนะอยู่ที่คน แต่ถ้าจะซื้อมาเพื่อแลกเอา EXP เนี่ย ซื้อตัวประมาณ100,000 90,000อะไรเงี้ยมันมีอยู่นะ พวกกาบีอะไรเงี้ยมีอยู่นะแต่นี่คือของฟรีก็ขายไปก็ถือว่าคุ้มนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มเพราะว่ามันมีระยะเวลานะ ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยมันจะมีระยะเวลาเห็นไหมมันเหลือ8 วันนะเหลือ8 วัน 9 วัน ถ้าไม่เปิดมันก็จะหายไปฟรีๆนะครับผมฉะนั้นเปิดเถอะครับผมซึ่งเอาจริงผมขี้เกียจเปิดมากมันเยอะ ทั้ง2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวคือมันเยอะบางทีก็ขี้เกียจเปิดเหมือนกันนะก็ปล่อยให้มันหมดไปแต่จริงถ้าคิดว่าเปิดแป๊บนึงแล้วก็แลกกับการได้EXP มา 10,000 ต่อคนก็ถือว่าคุ้ม ก็ถือว่าคุ้มอลิซอนว่ะอลิซอนว่ะนะโอเค ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ถ้าแลกกับการขายแล้วได้ EXP นะถือว่าคุ้ม แต่ถ้าใครไม่ขายก็เก็บไว้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผม ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร อันนี้น่าจะเป็นเกมรับนะ อันนี้จะเป็นเกมรับ Standard อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ Standard อยู่แล้ว ใคร ฟานเฟนนะครับผม โอเค คันแล้วกันมันช้า มันช้านะฮะ ไปฮะ นี่ก็เกมรับนะครับผม อันนี้ก็เกมรับ นะ ไป ข้าม ใครอ่ะ อ๋อ ริสเจม ริสเจม นะ ริสเจม โอเค ก็ถือว่าขายได้สวยๆ นะ อันนี้เป็นกองกลางนักเตะเต็มนะครับผม นักเตะเต็มฮะ แป๊บหนึ่งแล้วกัน ขายตัวเมื่อกี้แล้วกันนะครับผม ขายพวกที่เปิดมาเมื่อกี้ โอ้โห 600 เอสเพิ่มแล้วกันนะ เอสเพิ่ม นะ 500,000 ถามว่าคุ้มไหม คุ้มดิ <laughs> คุ้มดินะครับผม รอมานานมากไอเนี้ย ไอเพิ่มช่องเกียรตินักเตะเนี่ย รอมาหลายปีมาก คือโคนามิเพิ่งมาทำอ่ะนะ นะ โคนามิเพิ่งมาทำ โอเค แต่ก็ถือว่าดี 500,000 ก็ถือว่าคุ้มส่วนตัวนะ นะ มาฮะ สุดท้าย ท้าย ได้ใครในดีนี้ บาลบีเด้ สวย นะ สวย ถ้าเป็น 5 ดาวขึ้นไปเนี่ย มันขายได้ราคาอยู่แล้ว ขายได้ EXP 10,000 อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง นะ ไม่ต้องห่วง โอเค ไปขายเลยแล้วกัน ไปขายเลยแล้วกัน มา ปึ๊บ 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 ขายหมด เขาขายหมดเลยแล้วกัน เคลื่อนร้าย เดี๋ยวนะ ขอเก็บบางตัวที่เผื่อเล่นอีเวนต์ได้ เช่นพวกที่เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกลีกอื่นๆเนี่ย ถ้าเป็น J ลีกขายหมดแล้วกัน นะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ได้มา 50,000 นะ ได้มา 50,000 ได้ EXP มา 5 อัน คุ้มนะครับผม คุ้ม โอเค ไปต่อดิน2นะครับผมไปฮะ โอเค ID นี้ก็เยอะเหมือนกันนะ 11 ใบแต่รวมพวกอันนี้ด้วยนะ เนี่ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย 2 วันถ้าไม่เปิดคือหายอ่ะ นะ รวมพวกนี้ด้วยก็เปิดไป พวกนี้มันเล่นอีเวนต์ได้นะ เผื่อแบบอีเวนต์แจกทองไม่เดี๋ยวอีเวนต์แบบเปิดฟรีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ครบก็เอาตัวพวกนี้ลงได้นะ พวกลีกบราซิลลีกอะไรอย่างเงี้ยได้ ถือว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์นะครับผม มีประโยชน์อยู่ ใช่ว่ามันเนี่ยไอ้พวกเม็กซิโกอย่างเงี้ยก็ลงได้นะสำหรับการเล่นอีเวนต์พวกแจกเปิดฟรี1ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าอีเวนต์แจกทองเนี่ยลงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า stat ไม่ถึง ถ้าอัพเวลมันก็ไม่คุ้มนะครับผม ถ้าจับไปอัพเวลมันไม่คุ้มอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นอีเวนต์แจกทองเนี่ยเอาไว้แลกดีกว่า ใช้ดาวแลกพวก เวลตันดีกว่านะครับผม ฟีเจอร์เขียวฟีเจอร์ม่วงก็ว่าไปนะครับผม โอเค เปิดทิ้งไปก่อน เปิดทิ้งไปก่อนเสียดายนะครับผม ถ้าไม่เปิดก็หายไปเฉยๆนะ ซึ่งก็บางทีก็ขี้เกียจมันเยอะนะ มันเยอะมาก โอเค โอเค มา ไปฮะ ไปฮะ สุดท้ายของพวกอุ้ย1ดาวเหรอ โอ้โห1ดาว แต่มันก็ยังดีนะครับผม มันลงเล่นอีเวนต์ได้จริงๆไอ้พวกนี้นะ เป็นตัวประกอบนะ เป็นตัวสำรองได้ ให้ทำให้พวกแต้มอะเพิ่มขึ้นเยอะ นะ ใครฮาเวตโอเค โอเคหมดทุกคนเลยเอาจริง ถึงในตลาดราคามันจะแรงแค่ไหน สุดท้ายถ้าขายก็คือราคาเท่ากันหมดอะนะ ถ้าเก็บไว้ก็เก็บไว้เฉยๆไม่รู้จะทำอะไรวะพวกนี้นะ stat มันไม่ถึงอยู่แล้ว เอ้ยกุนโดกัน นะกุนโดกันกุนโดกัน โอเค โอเค ไปให้ไวนะครับผม ไปให้ไวฮะ มา ของฟรีเปิดไป เปิดไป ใครอ่ะ ใครอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน นะ ไม่รู้เหมือนกัน ไปฮะ อีก3อันนะครับผม อีก3อัน อีก3อันข้ามเลย อ๋อกวาดิโอนะฮะ โอเค โอเค มา ซิตี้เชลซีมาแล้ว นะ มาดริดมาแล้ว บาซ่ามาแล้ว เอ้ย มาทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเอาจริง5ดาวเนี่ย ไข่วะโกโบนะฮะเป็นตัว free agent นะพวกนี้ นะ แต่ก็อยู่ใน5ดาว มาโก้นะครับผม โก้ ผู้รักษาประตู คอสตาดิโก้ คอสตาใครก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ปอโต้5ดาวด้วยนะ นะแสดงว่าเก่งพอสมควรนะเนี่ย ปอโต้5ดาว หมดแล้วนะครับผม หมดแล้วก็ไปขายสิครับ หมดแล้วก็ไปขายสิครับ นะปึ๊บขายหมด ขายหมดไม่เก็บนะครับผม แต่พวก1ดาว2ดาวเนี่ย มันน่าเก็บอยู่เพราะว่าลงเล่นอีเวนต์ได้ แต่พวก5ดาวเนี่ย ส่วนใหญ่ มันมีตัวดีๆอยู่แล้วนะ พวกหลักๆอะไรเงี้ยมันมีตัวดีๆอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง นะฮะ ไม่ต้องห่วงแต่พวกเนี่ยลีกบราซิลลีกเม็กซิโกอะไรเงี้ยขี้เกียจไปซื้อจริงราคามันก็ไม่ได้แพงแต่ขี้เกียจไปซื้อ ถ้ามีติดทีมไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับผม โอเค ไป6คน 6คน50,000นะ 50,000 EP 6อัน คุ้มนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเปิด เรียกว่าอะไรดีวะ มันเป็นการ์ดอะไรอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันเป็นการ์ด standard อะนะการ์ด standard 5ดาวนะครับผม ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ ถือว่าคุ้มอยู่เปิดมาแล้วก็ขายไปก็ได้ EXP มานะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.